ครับอันนี้ก็เป็นไส้กรองเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าไส้กรองมันมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นไส้กรองแบบเครื่องกรองแบบเดิมนะครับ เป็นไส้กรองแบบ cartridge นะครับ ความละเอียดก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ ไมครอนหรือ ห้า ไมครอนอะไรประมาณนี้นะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ มันเป็นเส้นใยของเส้นด้ายครับ เส้นด้ายโพลิเมอร์พวก พี พี อะไรพวกนี้นะครับ แต่ไส้กรองของเรานะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นใยเยื่อเทฟลอนนะครับ ซึ่งมีค่าความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนนะครับ ตัวนี้พอมันเป็นเยื่อของเทฟลอนเนี่ยมันจะสามารถทำความสะอาดนะครับ ได้ง่ายมาก แค่เอาน้ำมาฉีดล้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ เอาน้ำมาฉีดล้างมันสิ่งสกปรกที่เกาะตามไส้กรองครับ มันก็จะหลุดออกไปได้ง่ายเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ข้อเสียของมันก็คือเวลาเราเติมน้ำยาพวก additive เข้าไปหรือพวกยาพื้นยาเงาอะไรพวกนี้นะครับ ลงไปในน้ำยาชุบนะครับ มันก็จะเกิดการอม พวกไอ้พวกที่เป็นน้ำยาพื้นยาเงาอะครับ เข้าไปอยู่ในไส้กรองตัวนี้นะครับ ไส้กรองตัวนี้ซึ่งมันทำให้เกิดการสิ้นเปลืองนะครับ ตัวนี้ก็จะดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของอเมริกานะครับลิขสิทธิ์ของอเมริกานะครับ ตัวไส้อายุการใช้งานถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ระหว่างสองไส้กรองสองแบบนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ก็เราใช้ไปประมาณ สองสาม เดือนนะครับ หรือเร็วกว่านั้น หรือ สี่ เดือนนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนมันทิ้งไปนะครับ อันนี้เปลี่ยนทิ้งหรืออาจจะมาล้างมาอะไรเงี้ยทำให้เสียเวลาค่อนข้างมากในการล้างหรือในการทำความสะอาดมันนะครับแล้วสุดท้ายก็ต้องทิ้งไปนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ อายุการใช้งานของมันนะครับ ทางอเมริกาเขาเคลมว่าอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ทางบริษัทก็ warranty ไส้กรองตัวนี้ ห้า ปีเลยนะครับ ถ้าเกิดซื้อไปเนี่ย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะครับ จากไส้กรองเมื่อกี้ที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับ เข้ามาใส่ในเครื่องกรองของเรานะครับแล้วเดี๋ยวจะเปิดทำการสาธิตกรองไอตัวสิ่งสกปรกจากถังใบนี้นะครับ ที่มีความสกปรกมากนะครับ ผ่านเครื่องกรองตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็กำลังประกอบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะ สาธิตให้ดูนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าการติดตั้งกลับเข้าไปนะครับ เอาไส้กรองติดตั้งกลับเข้าไปมันมีขั้นตอนง่ายมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่ตัว housing ของฟิลเตอร์นะครับ คือตัวนี้ แล้วก็ตัวฝาของฟิลเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัววาล์วที่จะเอาไว้ เว้นตัวอากาศที่มันบล็อกอยู่ข้างในให้ออกมาครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองให้มันดีที่สุดนะครับ ให้มันมากขึ้นนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือเป็น pressure gauge นะครับ ไว้ดูว่าเออเออมันมันตันหรืออะไรยังไง เอาละครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาเปิดเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพการกรองเป็นยังไง เนี่ยครับเราได้เปิดเครื่องแล้วนะครับแล้วก็ชุดทดลองตัวนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือ อันนี้จากน้ำที่มันดำเลยนะครับค่อนข้างสกปรกมากครับพอเราเปิดตัว เครื่องกรองนะครับเปิดปั๊มเพื่อที่จะให้มันเกิดการกรองกับตัวเครื่องกรองนะครับจะสังเกตได้ว่า น้ำที่ออกมาครับ จะใสมากเลยนะครับอันนี้ที่เห็นนะครับก็คือเมื่อกี้ที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับขนาดความละเอียดของไส้กรองนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำที่ออกมาก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ใส ใสมากครับเดี๋ยวผมจะ เอาตัว เอ่อบีกเกอร์นะครับมาตักน้ำทั้งสองบ่อนี้นะครับมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าน้ำก่อนกรองกับหลังกรองมันเป็นยังไงนะครับ น้ำที่ผ่านจากเครื่องกรองเครื่องนี้เป็นยังไงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะครับว่าน้ำที่ผ่านเครื่องกรองเครื่องนี้เป็นยังไงนะครับใสมากเลยนะครับค่อนข้างใสมากเลยนะครับ แทบจะไม่มีความสกปรกเหลืออยู่ในน้ำอยู่เลยนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับไอ้น้ำที่ ที่ยังไม่ได้กรองนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับระหว่าง น้ำก่อนกรองนะครับสกปรกมากนะครับกับ น้ำที่หลังกรอง ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับค่อนข้างใสไม่ใช่ค่อนข้างเลยครับใช้คำว่าใสเลยครับเพราะว่าค่าค่าความละเอียดในการกรองก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนนะครับทีนี้เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เรากรองเสร็จเนี่ยเราจะทำความสะอาดไส้กรองยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเราจะทำความสะอาดไส้กรองยังไง อันนี้คือกรองเสร็จแล้วนะครับน้ำก็ออกมาใสแล้วนะครับจากน้ำแบบสกปรกดำขนาดนี้นะครับ น้ำก็ออกมาใสอย่างนี้แล้วนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะถอดไส้กรองออกมานะครับ เพื่อที่จะสาธิตให้ดูว่าเราจะทำความสะอาดไส้กรองกันยังไง การเอาออกก็ง่ายมากนะครับอย่างที่เห็นนะครับแค่เปิดฝาของ ของเครื่องกรองนะครับแล้วก็ดึงไส้กรองออกมานะครับ นี่ครับพอเราถอดเปิดฝาเครื่องกรองออกมาแล้วนะครับแล้วก็เราก็ดึงไส้กรองออกมาจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้จากไส้กรองที่ขาวๆก็สามารถไอตัว particle size ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนได้ขนาดนี้เลยนะครับสามารถทำให้น้ำออกมาใสได้ขนาดซึ่งนี้คือไส้กรองที่ผ่านการกรองแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำความสะอาดให้ดูนะ อ่ะอันนี้คือไส้กรองนะครับเมื่อกี้ที่ถอดออกมาแล้วนะ ไส้กรองที่ถอดออกมาแล้วนะครับเราก็ไม่ ก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรนะครับมีสายยางนะครับแล้วก็เอาสายยางฉีดเข้าไปที่ตัวไส้กรองนะจะสังเกตได้ว่าไอตัวเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย ตัว particle นะครับคือเนื่องจากตัวมันเองเป็นเทฟลอนเพราะฉะนั้นไอตัวไอตัวสิ่งสกปรกที่ติดอยู่เมื่อเมื่อกี้พอโดนน้ำนะครับนี่ขนาดแบบแค่ไม่มีความแรงของสายยางนะครับผมใช้มือลูบให้ดูนะครับ เอามือถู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 เนี่ยเอามือถูก็ออกมา สะอาดแล้วเห็นไหมครับ นะครับ สังเกตดูนะครับเอามือถูเดี๋ยวผม เอามือถูถู นะครับอ่ะแล้วก็เอาน้ำล้างนะครับ แค่ฉีดก็ออกแล้วนะครับเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้น การล้างก็ง่ายมากนะครับง่ายมากสะดวกสะดวกมาก นะครับมันจะไม่เหมือนไส้กรองแบบเก่าเลยนะครับ พอเราล้างเสร็จ นะครับ พอเราล้างเสร็จก็เอาไปใส่คืนเหมือนเดิมก็ใช้งานได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เราก็ได้ล้างเสร็จแล้วนะครับได้ล้างเสร็จแล้วเสร็จก็เอาไปใส่คืนที่เครื่องกรองเหมือนเดิมสังเกตได้ว่าเวลาในการล้างก็เร็วนะครับไม่เหมือนไอตัวไส้กรองแบบที่เป็นเส้นใยแบบเก่าแบบเมื่อกี้นะครับอันนั้นก็จะค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสาธิตนะครับให้ดูว่าเออมันไส้กรองเป็นยังไงทำความสะอาดยังไงอะไรยังไงนะครับประสิทธิภาพในการกรองเป็นยังไงนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ได้ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ